โอเครอสัญญาณแป๊บนึงจะนัดแป๊บนึงแป๊บนึงเกมการแข่งขันครับ Sigma Sport X PBDS เอฟ ซี พบกับทางด้านกรรณิการ์L&Hxallday
แหวงนะครับ
อ๋อมาแล้วแต่น่าจะ
ซ้ายครับจากจอท่านผู้ชมครับเดี๋ยว
มาเจ้าตองครับมาแล้วออกมาซ้ายในแดนหน้าแล้วก็ตรงนี้
และจังหวะนี้เรียบ
เรียบ
เรียบ
เกิ โขลนี่แหละครับรวมทีมกับทางด้านมหาชัยเอาละฮะเดี๋ยวมาดูครับมาพวกเขาจะได้ไปต่อหรือพอซัมนี่
เป้
นี่แหละครับมาเจอปะเป้ได้ข่าวนี่เดียวดีไปโด่งไปดังแล้วนะ
ดังแล้วเดี๋ยวนี้โอ้นี่อะไรจังหวะนี้ใช้ขวาเล็กโอ้โห
อ่า เฮ้ย
แล้วก็
แล้วก็
ยันเยอะ
สองลูกไปเล่นครับอินดี้
แล้วก็ใช้ขวามาลูกนี้
แล้วก็
สะบัดทิ้งออกมาได้ครับแถวสองว่าไงบางสอนเวโรจน์แล้วก็ใส่ขวาโก
โก
เก้าเก้า
โก
เก้า
โก
เก้า
โก
เก้า
ครับออกมาใหม่สำหรับทีมงานกรรณิการ์L&Hxallday
กาบัตมันเกอ
เสมอกัน
ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับมากันใหม่ไปกันต่อสำหรับทางด้านกรรณิการ์L&Hxallday ครับบิดเข้ากลางพลิกเข้าขวาแล้วหาจังหวะครับแทงออกมาทางฝั่งซ้ายมาที่อเล็กอเล็กว่ายังไงอเล็กจ๋ากระชากหนีมาอเล็กนี่ครับโดนหนึ่งโดนสองอเล็กไปต่ออเล็กจี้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 
จี้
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 เข้าปล่อยฝ้าย
นี่แหละครับอะไรนะบอลปล่อยฟ้ายซ้าย
เฮ้ย
แล้วก็
แล้วแทงออกมาทางฝั่งซ้ายนักเตะโคตรพ่อโคตรแม่จักรวาลครับอย่างทางด้านบังซอนเวโรจน์ลังประเสริฐคืนกลับมาให้กับทางด้านณัฐวุฒิเพาะพูนจับบอลลงได้แล้วจังหวะนี้ตีบอลประกาศขวาทันทีแวนแล้วก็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 แวนเฮล
ซิ่งใส่ขวาช่วงนี้ครับมายามาในกลิ่นหึมเลยโอ้เอาครับมากันต่อแล้วบอลมาอยู่ที่นี่แล้วครับสิทธิศักดิ์คำโม
หอมอ่ะ แล้วก็
ยัดมาก็เบาไปหน่อยครับเจ้าบอลก็ขวาสบายๆแล้วคว้างยาวมงคล
เราเปิดประตูให้เปียกหน่อยเปิดประตูให้เปียกหน่อยดิ
มงคล นี่แหละครับมามงคลบอกไอ้สัตว์กูไม่ได้ล็อกมึงก็เปิดเข้ามาดิเฮีย
ไปกันต่อที่บังฟานอธิชัยไหลออกมาทางขวาทันทีจับด้วยขวายัดพับ
เรียบ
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 ยังอยู่
โย ยาวมาสิทธิศักดิ์คำโมดูดบอลไว้ได้ดีพาไปได้สวยแล้วใส่ขวาประตูแล้วไม่ทนดูแล้วครับเปา
หมด
เว้ย
แม่น้ำดิ
อ่าแล้วก็ตรงนี้โอ้โหดูเด็แม่ง
เออ นี่ครับภาพดูดูเสียงคนกลหน่อยดิ เดินต่อครับมาดีนี่เลยครับณัฐวุฒิพอกพูนตั้งป้อมแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
โก
ใครโดนคนสุดท้าย
กูว่าเปโยอ่ะ
ใครครับแล้วดูภาพช้าจังหวะนี้ครับซ้าย
เอ้า
เรียบ
แล้วก็
เร
นี่นะครับกลับมา อยากจะได้โชว์บอลเบิร์ดนะ เร่
โอ้นี่ครับมึงที
กูที
ไม่โกง
นี่แหละครับเอาละฮะโชเบิร์ตนาเล่ครับอดีตผู้เล่นจากนี่แหละฮะบีจีนี่แหละครับกระต่ายแก้วมาแล้วเว้ยกลับมาสับมันเกอร์
เสมอกันสองสองเฉยครับ
โอ้เอาแล้วครับนี่ครับมาผู้ทำประตูครับผู้เล่นหมายเลขสิบสามมา
นเรศพิทักษ์วงศ์ครับ
นี่แหละครับอดีตผู้เล่นจากบีจีครับอดีตดีดีอาร์มอะลงกรกาดีก็ตีบอลย้อนกลับมาที่บีโอดอลบอลโอ
ดิน
แล้วก็
เฮ้ย
ยังอยู่ บีโอดอนบอลโอดิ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 
เอาละครับบีโอดอนโบโลดินมาอีกแล้ววิ่งมาแล้วหาจังหวะกดซ้าย
แล้วก็
ยังอยู่
ผู้รักษาประตูก็คว้างไว้เลยครับกนกพลนุชลุงหลวงปล่อยบอลออกมาจังหวะนี้ดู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 สับไปต้นของได้เจ้าท็อปครับกนกพลครับมาตรงนี้ก็ไม่ดี
แหละครับ เอาละครับเดี๋ยวมาดูกันต่อครับทุ่มมาครับสำหรับทางด้านกรรณิการ์L&Hxalldayครับทางฝั่งซ้ายและจังหวะนี้ครับปาดเข้ามาโอ้ย
ตาม
เออ
อีกฝั่งนึงเนี่ย
แม่
แม่บุ้ง
เออ
เอาครับไปกันต่อแล้วตรงนี้ครับอาทิตย์ยอดอะไรวะยอดมะพร้าวแล้วตรงนี้ใช่ปะวะมาไปไม่ผ่านแล้วโจอ้นก็อภิสิทธิ์มาแล้วเว้ยอเล็กอเล็กซานเดอร์ go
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 ยังอยู
่ แม่งดูดบอลได้ไงวะอเล็ก
ซ้ายครับให้มาที่นี่แหละครับนพรสท นิพัฒน์โรยสันเทียและจังหวะนี้ครับโดนแย่งแล้วไปแล้วอเล็กอเล็กจี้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 
แล้วดูในโคตรมัน
ว้าว
โอ้โหแต่ว่าจากด้านหลังนะจังหวะนี้มา ซ้ายแล้วไหลมาเบิร์ดนาเลศ
แล้วก็
เบิร์ดนาเลศ
กระชากหนีมาชายขวาลูกนี้แถวสองไว้ไงเคลียร์
เคลียร์
ออกไปแล้วจังหวะนี้ครับส่วนแล้วสำหรับทางด้านพีบีดีเอสพีตาโคนพิฆาตกระชากหนีมาผีจ๋าผีตาโคนไหลมา
มงคล
เปิดประตูให้กูหน่อยเด้
ไอ้มันโอ้ไม่มีโชคเลยดิเด้
ยกมาครับจังหวะนี้ครับเก็บไว้ได้ที่อเล็กเอ็กเซลไปแล้วจังหวะนี้อเล็กกระชากจี้มาเจอกับทางด้านนี้ครับบังย้อนที่พัดรวยสันเดียอเล็กจ๋าว่ายังไงไปต่ออเล็กนี่ครับตัวต่อตัว man to man one to one เคลียร์
เคลียร์
ออกข้างภาคครับกลัวน็อก
อ่า
โอ้ครับจามาดไปไหนแล้วครับจามาดไปกับกุ๊กไก่แล้ว
อ่ายือ่าโอ้โหแล้วจ่ามาดเนี่ยนอนข้างๆห้องผมเนี่ย
เสียงเป็นไง
เสียงเตียงเนี่ยกึกกัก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 เลยอ่ะ
อืออาอืออา
อะไรตรงนี้ครับแหวนเฮลซิงครับยานาเด
เอ้ย
แล้วก็
go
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 ซูโท เป็นผู้เล่นหมายเลขสิบเก้า
อาทิตย์
ยอดคือ เฮียแล้ว เฮียแล้ว
เฮีย
เฮียแล้ว เอาละครับทะยานไปหนึ่งหมื่นคนดู
โอ้ครับสามต่อสองครับหนีมาครับสำหรับทางด้านนี้ครับแล้วมาอีกแล้วจังหวะนี้แปะ ยังเยอะ
เมืองเลยก็เมืองเลย
พอใหญ่แว่นครับยกมาเย้าๆให้ทั้งด้านนี้แหละครับบักเจ้านำทอมไปว่าได้ครับหลังจังหวะนี้ผู้สินเป่านกหวีดเบิร์ด
เว้ย
ลา
เฮือเฮือเฮือ เจ็บกว่าการถูกทิ้ง
คือการโดนยิงนาทีสุดท้าย
โอ้โหเหลือจะเชื่อฮะ
ไว้คือเสียงดังเถอะล่ะ
โอ้ยโอ้ย
เสียงอยู่สายเสียงอยู่สาย ปาดขอบคุณหลายๆครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุบูสุคนครับ